ไปไปไปเออ
ผมเจอเรือแคนูที่น่ากลัว
มิ้น present หน่อย มิ้นอยู่ไหน
เอามีขึ้นเนาะ
ขึ้นเลยเหรอ
เออขึ้นกับพี่ไอ้เลย
มิ้น present หน่อยแล้ว <laughs> ล้มล้มล้ม
อ่ะดูมือให้เออขึ้นเลยขึ้นเลย
เออขึ้นได้ละแล้วหนูต้องนั่งหน้า
ไปเลยพี่ไอ้พาไปเลยพ่อก่อหลัง
เย้
เอา พ่อถ่วงหลังแล้วลูกก็พายได้ไง
ไปไม่ไป ไปเดี๋ยวพ่อช่วย
พี่ไอ้ต้องจับมือห่างๆหน่อยลูก เอามือออกมาอีก พี่ไอ้ต้องจับพายห่างๆหน่อย
อยากก่อพ่อ พ่อ
ฮะ
อยากก่อ
อย่าเกาะ
อยากก่อกับพ่อ
ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
พ่อชอบเกาะ
พ่อเกาะคนเดียวก็พอ ไปถึงเครื่องเล่นเลยนะ
ตกลงจะไปเล่นเครื่องเล่นเหรอ หมดแรงแล้ว